เอาจับได้แล้วนะเพื่อนพี่เบิ้ม
ใครครับ
ที่แก้ผ้าขี่มอเตอร์ไซค์รอบเมืองชัยภูมิอ่ะ
เขาอยากถูกหวย
ฮะ
เหรอฮะเอาถูกหวยก็ไปซื้อหวยสิฮะแก้ผ้าทำไมให้ลมโกรกเล่นทำไม
ฮะ
คือปกติเราต้องไปแก้บนภายหลังใช่ไหม
ฮะใช่ฮะ
อันนี้เราแก้บนก่อนเลย
อ่า
แก้บนแก้ล่างเลย
โอ้สติไม่ดีชัดๆเลยนะฮะก็ถ่ายเป็นคลิปมาเผยแพร่ใช่ไหม
เออ ลมโกรก
ปรากฏว่าชื่อนายณัฐพล
ประจนกล้า
ประจนกล้าอายุ32ปี
เป็นหนุ่มพนักงานโรงแรมชื่อดังในจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ฮะ
นายณัฐพลให้สารภาพนะคะบอกว่าคืนวันที่ 15 มกราคมก่อนวันหวยออกเนี่ยนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนๆจนเมาได้ที่
ฮะ
มีความคิดว่าตนเองซื้อหวยเท่าไหร่ก็ไม่ถูก
อืม
มานานแล้วก็เลยนึกคึกยกมือไหว้ท่วมหัวบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้ถูกหวยสักที แล้วจะแก้ผ้าแก้เคล็ดให้หลังดื่มเสร็จค่ะออกจากวงเหล้าถอดเสื้อผ้าขี่รถไปรอบเมืองแก้เคล็ดแล้วก็นั่งกลับมาดื่มเหล้ากับเพื่อนต่อ
ยังไม่ได้ซื้อหวยเลยแก้เคล็ดซะแล้ว
เสียดาย